สวัสดีครับ วันนี้ทางร้านเจเจช็อปมารีวิวโน้ตบุ๊กนะครับHP Elitebook 820 G3 นะครับ ตัวนี้ฝาบนเป็นอลูมิเนียมนะฮะ สีเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้คีย์บอร์ดมีไฟด้วยนะครับ เปิดฝาขึ้นมาดู คีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยนะครับ ไม่มีแปะสติกเกอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเครื่องในไทยนะครับ ให้ดูกันชัดๆเลยนะฮะ เครื่องในไทยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องดูกัน ตัวนี้เป็น CPU Core i5 นะครับ i5 Gen 6 แล้วนะครับ ก็เครื่องรุ่นนี้นะครับ 820 จะมีหน้าจอขนาด 12.5 นิ้วนะครับ จะเล็กกว่าเครื่อง 14 นิ้วนิดนึงนะฮะ ก็น้ำหนักเบากว่าพกพาสะดวกกว่านะครับ ใครใช้พกพาไปทำงานนอกสถานที่นี่แนะนำตัวนี้เลยนะฮะ น้ำหนักเบานะครับ ทำงานได้สบายๆนะฮะมาละ ก็เดี๋ยวมาดูสเปคกันก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เป็น CPU i5 นะครับ 6300U นะครับ แรมเป็น DDR4 นะครับ8 กิกนะฮะ การ์ดจอ on board นะครับ ฮาร์ดดิสก์เป็น Solid State Disk นะครับ เห็นไหมเอ่ยกล้องผมไม่ค่อยโฟกัสเลย ในด้านของ network นะครับ ก็รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ dual band นะครับรองรับ Wi-Fi ย่าน 5 GHz เรียบร้อยนะครับตัวนี้ คีย์บอร์ดมีไฟด้วยนะครับ เปิดปิดได้นะครับนี่มีไฟขึ้นมานะครับ เปิดปิดยังไงกด Fn กับ F3 นะครับ อันนี้ปิดไฟนะครับ นี่เปิดไฟ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวเครื่องลงโปรแกรมให้เรียบร้อยนะครับ แบตเก็บไฟนะครับ แบตเก็บไฟใช้ได้นานนะครับ รองรับ Wi-Fi นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำหนักเบาพกพาสะดวกนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ สวยๆนะครับมีกล้องมีอะไรครบนะครับ ตัวนี้ไม่มีอย่างเดียวก็ CD นะครับ CD ไม่มีนะครับด้านข้างไม่มี CD นะครับ กล้องมีนะครับใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ รุ่นนี้อ่ะขอจบการรีวิวคร่าวๆไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ